เปิดมั่งไว้งั้น เจนนิเฟอร์แอนเดอร์สัน
อีแบบที่แปลว่ามาอะไร
เจนนิเฟอร์ พี่เห็นนะว่าพลอยเลี้ยวผิดทาง
ชอบลืมอ่ะ
แป๊บนึงหลักๆแล้วสักอย่างไม่รู้
โอ้บ้านแห่งการเริ่มต้น
บ้านนี้แหละ เนอร์เซอรี่หลบไม่ได้ กล่องเพลงไม่มี เจนนิเฟอร์
ไพ่หรือเปล่าหรือกระจก
เจนนิเฟอร์
กระจกไม่มี
ประตูหน้าบ้านหลบได้
ไพ่
เจอกระดูก
เดี๋ยวถ่ายรูปไป
กดเลย
โอ้ไม่ได้เล่นไพ่นานมากอะให้ตายเหอะ
เจอกระดูกแล้วนะ
เปิดไฟยัง
ยัง
เดี๋ยวไปดูที่โรงรถ
กูลงใต้ดินอ่ะไฟอยู่ใต้ดิน ใต้ดินหลบได้เว้ย
ล็อกเกอร์ลงรถหลบได้
รับทราบ
ใต้ดินก็หลบได้เอ้ยที่หลบเยอะว่ะรอบนี้ อีเจนนิเฟอร์มึงอยู่ไหน มึงออกมาเดี๋ยวนี้
เจนนิเฟอร์คิมเหรอ
ใช่ ไปขายบัวลอยเอ๊ะใครสับไฟ
อย่าพูดถึงเขา เขา
เอ๊ะทำไมตรงนี้สี่กว่าใช่ป่าวะ
ไปสับเอง
มีสี่เหรอ
เจ
ผีฮอเวเหรอ
มั้ง
ไม่รู้แกฉันยังไม่รู้ฉันยังไม่เจออะไรเลย
มันเงียบมากเลยนะมึง เฮ้ย
อีบาลาไซ
ได้ยินเสียงโยนแก้วหรือเปล่า
อีบาลาไซ
เอ้ยกูสงสัยนี่ลงรถว่ะ
นี่
เพราะว่ามัน4 องศา
ห้องครัวเอ้ยห้องกินข้าวห้องกินข้าว
อยู่ห้องครัว
วัด
เอาเมื่อกี้กูเดินวนห้องกินข้าวหาไข่หาเป็ดหากะเพรา
โอ้โห จริงด้วย
มันโยน
ไว้ดาวซัมติง
0.5
เนี่ยมันโยนของเนี่ย
เลวมาก
EMF 3
เอากล้องไป
กล้องอยู่นี่ด้วยอ่ะ
หยิบของก่อน
โยนไปฉายให้ด้วยอ่ะ
โอ้ยมึงโยนทุกอย่างใส่กูไม่ได้
เหนื่อย
ทาเย่หรือเปล่าคึกเวลาคนอยู่ใกล้ๆ
ถ่ายรูป
ครบหมดแล้วนะมันโยน
ทาเย่ทาเย่จัง
โยนอ่ะ
หนูโยนแล้วหนูถ่ายไปแล้วนะกล้องนั้นหนูโยนทิ้งเลยนะเพราะหมดแล้ว
ขาดอีก 4รูป โอเค ไม่เห็นออบนะ
เนี่ยนั่นคือหนูว่าคือ
เฮียจานแม่งกระเด็นมาอยู่นี่เลยเหรอ
อาจารย์อะไรพลอยถ่ายแล้วนะอย่านะอย่าถ่ายจานกับกรอบรูป
ฮัลโหล are you here? Are you close? Where are you? ตอบครับ
ต่อบอส
Spirit Box ครับ แม่งโยนกรอบรูปใหญ่เลยไอ้เหี้ยมึง
มีโอกาสเป็นดีโอเจนบีแคฟูเดอร์
ไม่พอใจอะไรกับรูปที่มีทุกบ้านหรือเปล่าฮะ โยนรูปเลยหมดเลยเนี่ย มันอยู่ตรงโต๊ะกินข้าว ฮัลโหล where are you?
มันเอา เรือไปให้
Where are you?
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่วานถามมันหน่อยว่ามาตรการ
กูตกใจนึกว่าออก
Where are you?
ที่เราจะต้องใช้เตาอั้งโล่แทนมันคิดยังไงบ้าง
เอ้ยเอ้ยออฟออฟออฟมาจับประตู ไม่รู้ประตูไหน ประตูนี้หรือบานเนี้ย
เฮ้อ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่
เฮ้อ บ้านนี้
เฮ้ย
fingerprint ครับผม
ยา โอ้โห fingerprint
ไม่ fingerprint แปลว่าไม่มีผีใหม่
Mimic Poltergeist Phantom
มันไปอยู่ hallway แล้วครับ มันโยนของอีกแล้วเหรอ
Fingerprint
มันโยนอะไร
Poltergeist เนี่ยมีความน่าเป็นไปได้
มันโยนเหี้ยอะไรอีก มึงเป็นเหี้ยอะไรกับรูปภาพ กูถามจริง มึงโยนรูปภาพทุกรูปเลยเหรอ ไอสัตว์มึงเอาอีกแล้ว
เป็นรูปที่มีทุกภาพ
บ้านที่มีทุกเป็นบ้านที่มีทุกลูก
เป็นรูปที่มีทุก
เอ้ย
ไหมไม่รู้
โอ้โหย
ตกใจ
ไอ้เหี้ยกูโผล่ไปเยี่ยวมา กลับมา ghost event เลยเหรอ
มันมายืนหลังมึงอะ รูปถ่ายเต็มแล้วอะไม่กล้องหมดแล้วอะเดี๋ยวมา
มันโยนของรัวๆอย่างนี้มัน poltergeist ป่าวะเนี้ย
กูก็ว่าใช่ กูไม่เห็น ghost orb อะเพราะว่าไม่ใช่ Mimic อะ Phantom เช็คไหมล่ะ
อืม
ใจหมดเลย แต่ถ้าโยนของแบบนี้ก็อยู่ในสกูลของในสกูลของ Poltergeist อยู่นะ
มีความเป็น poltergeist สูง Sanity 25 Crucifix Repel ถ้างั้นเราก็
เอาเทียนไปเล่นดีกว่า
เอาเทียนมาแล้ว
ไม่ต้องกินยาเพิ่มละสิ
หนูก็ไม่ได้กินแล้วนะ กินอย่างเดียวตอนแรกๆแล้ว
ไปจั่วไพ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอากำยานก่อน
แป๊บนึง
ไม่ได้พกกำยานมานะ
กำลังจะไปหยิบกำยานรอก่อน
อ่ะหยิบมาแล้วกำยานพอ
คนละอันคนละอัน
วางนี่อะไรเหี้ย
คนละครึ่ง
มึงจะเลิกโยนรูปได้หรือยังอีเจนนิเฟอร์ฮะ มึงไม่พอใจอะไรกันกับรูปพวกนี้กูถามจริงแล้วมึงถ้ามึงไม่พอใจรูปพวกนี้มึงแขวนไว้ทำไม ฮะมึงเป็นอะไร อยากย้ายบ้านเหรอ
นี่ลองคุยกับมันหน่อยว่าการ
เฮ้ยแขวนไว้
โยนแบบนี้
แขวนเอาไว้เว้ยกันบ้านไฟไหม้ได้
มันไม่
Why are you here?
โอ้ ไฟ
Where are you?
I'm behind you.
Why are you behind me? How old are you? Where are you? Hello?
Where are you?
โอ้โอ้ โอ้
แม่งไม่ตอบละ
โอ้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  จั่วอะไรไหมล่ะ
โอ้โอ้โอ้แล้วฉันจะหนีไปไหนไพ่อยู่ไหนล่ะ มาเลย
Show me yourself.
มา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 
มานะจั่วแล้วนะ
แล้วปิด
เออจัวเลย
Hello.
เปิดได้ไหมอ่ะ
เดท
อ้าวไอ้เชี่ยกูตายเฉยเลยงง
ไอ้ย
มันเป็น Phantom Triple kill <laughs> ฉันขอโทษ ไปละ Phantom นะจ๊ะ โอ๊ย ไอ้เหี้ย
ทำไมพี่ไม่จั่วไพ่อ่ะ
เฮีย Phantom
พี่จั่ว
ทำไมพี่ทิ้งพวกหนูไว้อ่ะถ้าพี่จั่วแล้วพี่ได้การชุบชีวิตหนูอาจจะรอดก็ได้